พะครูอาตุอะระหะตุสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภาพะครูอาตุอะระหะตุสัมมาสัมพุทธัสสะครรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายได้พากันสมาทานศีลสมาทานไมะกรรมฐานแล้วการเจริญพระกรรมฐานของบรรดาท่านพุทธบริษัท ที่พระพุทธเจ้าต้องการก็คือว่าต้องการให้ทุกคนไปนิพพานตอนนี้การที่ต้องการไปนิพพานก็ต้องหมายถึงว่าการปฏิบัติจะต้องเข้าถึงความเป็นพระอริยเจ้าบางสูงคือเป็นพระอาหารหันต์ตอนนี้ก็จะขอพูดเป็นตอนเปบรรยะไปถ้าหากว่าบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายมีความมั่นใจในปฏิปทา และก็หวังนิพพานในชาตินี้สิ่งที่ต้องปฏิบัติเป็นประจำก็คือหนึ่งทานการให้ทานการให้ในกระหม่อมความเราจะมีให้เวลานี้หรือยังไม่มีก็ไม่สําคัญถ้ามีแล้วพอมีโอกาสจะให้ได้เราจะให้ถ้าโอกาสให้ยังไม่มีหรือยังไม่มีจะให้ตั้งใจคิดว่าถ้าเรามี เรามีของที่พึงให้ทานได้เราจะให้โอกาสใดที่มึงมีผู้รับทานเราจะให้ตั้งใจว่าอย่างนี้ท่านเรียกว่าจาคานุสติกรรมฐานเป็นกรรมฐานตัดรูภะความโลภต่อมาก็บรรดาแทานพุทธบริษัโต้องทรงสินให้บริสุทธิ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องไปศินพรมยรยงคือศินแปล พราอสิลแปดนี่เป็นกำลังใจตัดโทสะความโกรธหลังจากนั้นก็จเจริญภาวนาภาวนานี่มีสองอย่างคือสมถะภาวนากับวิปัสนาภาวนา,า,วนาสมถะภาวนากับวิปัสนาภาวนานี่ต้องทำพร้อมกันมันแยกกันไม่ออกคือว่าอันดับแรกกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าออกทำจิตให้ทรงตัว นี่ว่ากันเฉพาะท่านที่ไปนิพพานในชาตินี้นะแล้วก็หันจิตเข้ามาดูร่างกายว่าร่างกายของเรานี้ไม่ช้าไม่นานนักไปก็ต้องตายในเมื่อมีจิตวิญญาณออกจากร่างไปแล้วมันก็ต้องนานนอนทับถมพื้นแผ่นดินมีคนเขาทอดทิ้งแล้วคนที่รักเราที่สุดเวลาตายแล้วคนเลิกรัก เลาก็ทอดทิ้งไปเหมือนกับทอดไม้ที่ไร้ประโยชน์ให้พิจารณาร่างกายเป็นสำคัญวาร่างกายเบน,นิจังเป็นของไม่เที่ยงร่างกายเป็นทุกร่างกายเบ็นัตาหลังจากนั้นกจ็จิตจับพระานเป็นอารมณ์นี่เพราะท่านที่ต้องการนิพพานนีถ้าท่านที่มีความต้องการจะตัดเบายบูมิมเด็ดขาด ไมมีความรู้สึกว่าชาตินี้ตัง้งแต่ชาตินี้เป็นต้นไปขึ้นชื่อว่ากายเกิดเป็นสัตว์นรกก็ไม่มีเป็นเปรกก็ไม่มีแปลสรกายก็ไม่มีเป็นสัติชัยก็ไม่มีสมอเราอย่างตามที่สุดเราจะเกิดเป็นมนุษย์ที่มีความสุขหรือเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าเป็นพรหมถ้ามีความต้องการอย่างนี้คือไม่ต้องการลงอบายภูมิ ให้พยายามตัดสัญญาณสามรายการสัญญาณสามรายการข้อแรกก็นหนึ่งให้มีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าร่างกายนี้มันต้องเป็นทุกข์มันต้องตายร่างกายของเราที่ทรงอยู่นี่มันต้องตายตายแน่มีความเชื่อมันร่างกายต้องตายทีอว่าเป็นเรื่องธรรมดาแต่ก่อนที่ตายเราจะทรงความดีป้องกันอบายภูมิขึ้นหนึ่ง ยอมคารนับถือพระพุทธเจา้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ยอมรับนับถือด้วยความเป็นจริงกระบวการที่สามต่อไปตั้งใจรักษาสินห้าหรือกำหมดสิบให้ครบถ้วนอันดับแรกจะรักษาสินห้าหครบก็ได้ต่อไปก็รักษากำหมดสิบให้ครบถ้วนถ้าอย่างนี้บรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกคน ที่ปฏิบัติได้อย่างนี้ขึ้นชื่อว่าบาปเก่าๆทั้งหมดที่ทำมาแล้วแต่นอดีตกทั้งปัจจุบันจะไม่สามารถให้โทษท่านคือเวลาท่านตายแล้วบาปทั้งหมดไม่สามารถลงโทษคือมันคือมีกำลังบุญเหนือบาปถ้าท่านก็ไม่ต้องตกนรกเพราะการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์พุทธกิจกรรมเป็นต้นมาในการก่อน ก็มีอย่างเดียวถ้าตายจากความเป็นคนเป็นเทวดาบ้างเป็นนางฟ้าบ้างเป็นพรหมบ้างต่างกันบงใจคนจากความเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าเป็นพรหมกลับมาเกิดเป็นคนตายจากคนใหม่ก็เป็นเทวดาบ้างเป็นนางฟ้าบ้างเป็นพรหมบ้างตามกำลังบารมีรวมความว่าไม่ต้องลงอบายภูมิแต่ว่าถ้าทำได้อย่างนี้ที่ไม่กลับมาเกิดเป็นคนก็เป็นคนไม่มากนัก ไม่นานนักปนานิพานถ้ามีกำลังใจอย่างต่ำ <c oughs> ก็เกิดเป็นคนอีกจิตชาติถ้ามีกำลังใจอย่างกลางก็เกิดเป็นคนอีกสามชาติถ้ามีกำลังใจเข้มข้นก็เกิดเป็นคนอีกชาติเดียวเป็นปณนิพานนี่ว่าการถึงท่านที่มีกำลังใจเข้มข้นปาน,นกลางหวังไม่ต้องการลวงอวัยภูมิทุกชาติ ถ้ายังจะเกิดกี่ชาติก็ตามไม่ต้องการลงอบายภูมิก่อนนี้ไปก็ยังพูดด้วอารมณใจปกติบรรมดาญ,ญาติโยมบริษัทที่มีกำลังใจยังไม่เข้มข้นนักคิดว่าชาตินี้เราไม่ลงอบายภูมิได้ก็ดีแล้วถ้าตายจากความเป็นคนเราจะเกิดเป็นเทวดาก็าเอาจะเกิดเป็นนางฟ้าก็าเอาจะเกิดเป็นพรมก็เอา หรือว่าอยากกลับมาเป็นคนใหม่ก็เอาแต่ว่าเราไม่ต้องการลงอบายภูมิอันนี้ที่จะบอกนี่เป็นการป้องกันได้ชาติเดียวแต่ว่าทุกคนถ้าปฏิบัติในการป้องกันได้ชาติเดียวได้ไม่นานนักอารมณ์ใจเข้มข้นก็สามารถป้องกันได้ทุกชาติถ้าป้องกอันนอบายภูมิได้ทุกชาติก็มีโอกาสจะเข้านิพพานได้โดยง่าย มีวิธีปฏิบัติป้องกันชาติเดียวคือเอาชาตินี้ชาติหน้าจะเป็นยังไงว่ากันใหม่ก็ขอรรา,าญ,ญาตโยมพุทธบริษัทหลายความดีที่ท่านทำเนี่ยท่านทําทุกอย่างเป็นความดีหมดอย่างการที่ท่านถวายสังฆทา,านสังฆทา,านนี่ก็มีอะไรสูงสูงมากคนที่ถวายสังฆทา,านแล้วครั้งหนึ่งในชีวิต บุญบารมีของท่านจะต้องไปเกิดเป็นเทวดาและนางฟ้าชั้นที่ห้าที่เรียกว่านิมมานนดีแต่ว่าส่วนใหญ่ของคนที่ถวายสังฆทานมักจะไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสเทวโลกทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าหลายหลายคนหลายหลายคนติดดาวดึงแต่ความจริงบาร,รมีจริงๆสูงกว่าดาวดึงดาวดึงเป็นสวรรค์ชั้นที่สอง สวรรค์ฉันมารดีไปสวรรค์ฉที่ห้าตามที่ตามระสูตเที่กล่าวไว้ในวิมานวัถตถุในพระใจวดกทเจ้นกล่าวว่ามีพี่น้องสองคนสมัยพระพุทธเจา้าเป็นผู้หญิงสำหรับคนพี่ชอบถวายทานกับพระที่ท่านชอบใจคือพระองค์ใดองค์หนึ่งตามที่ชอบใจปฏิบัติถูกใจถวายทานกับเฉพาะองค์นั้น สำหรับน้องสาวก็จะถวายทานมั่งจะเอาแบบพี่สาวเอาแบบเฉพาะแต่ว่าพอดีพบพระอรหันเขา้าพระหันท่านแนะนำบอกว่าการถวายทานเฉพาะบุคคลโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระอรหันเมรินนสงมากท่านไม่ปฏิเสธแต่ทตานบอกว่าการถวายทานแกพระอรหันร้อยครั้ง มีผลไม่เท่ากับถวายทานแด่พระบัจเจพระพุทธเจ้าหนึ่งครั้งถวายทานแด่พระบัจเจพระพุทธเจ้าร้อยครั้งมีผลไม่เท่ากับถวายทานเด็ดสมเด็จพระสัมมาทัตพะพุทธเจ้าหนึ่งครั้งนี่ถวายทานแด่สมเด็จพระสัมมาทัตเจ้าหนึ่งครั้งขอโทษถวายทานแด่สมเด็จพระสัมมาทัตเจ้าร้อยครั้งมีผลไม่เท่ากับถวายสังฆทานหนึ่งครั้ง ท่านบอกว่าการถวายสังฆทานเมียในสงเลิศเป็นกรณีพิเศษฉะนั้นโยมอยากจะทําทานให้มีผลมีผลมากก็จงถวายเป็นสังฆทานท่านบนนั้นก็บอกว่าถวายสังฆทานทำยังไงท่านก็บอกว่าไม่ม,ไม,ไมีไม่ต้องมีวิธีกรรมเป็นแต่เพียงว่าท้าพระนั่งอยู่องค์เดียวนําของก็ไปถวายบอกว่าของนี้ถวายเป็นสังฆทาน พระก็จะไปใช้ในรูปของสังฆทานถ้าหาว่าพระนั่งอยู่ตั้งสี่องค์ขึ้นไปไม่ต้องพูดอะไรเลยแต่ว่าอย่างพวกเรานิยาิโยมบริษัทนำมาถวายจะมาทราบแล้วว่าเป็นสังฆทานนะก็ไม่ต้องบอกนโยมผู้หญิงก็ถวายตามนั้นถวายทุกครั้งเป็นสังฆทานหมดปรากฏว่าเมื่อตายจากความเป็นคนสองพี่น้องพี่ก็ตายน้องก็ตาย คนพี่ไปเกิดเป็นนางฟ้าบนสวรรค์ชันดาวดึงสถิวโลกมีนางฟ้าเป็นบริพานหลายพันคนมีวิมานแลวพราวเป็นแก้วเป็นทองหรอยับสำหรับน้องสาวตายจากความเป็นคนไปเกิดเป็นนางฟ้าชั้นนิมมานารีชั้นที่ห้าอยู่มาวันหนึ่งปรากฏว่าต้องสาวมาเยี่ยมพี่สาวที มันยืนคุยกันพระอินทร์นั่นเห็นเข้าเห็นว่านางฟ้าที่ไหนมาแปลกประหลาดมีรูปร่างสวยงามเป็นพิเศษมีขั้นดับแถวพราวแสงสว่างก็มากท่านเมื่อสองพี่น้องจากกันไปแล้วท่านก็ไปถามพี่สาวที่อยู่ชั้นดาวดิงถามว่าใครมาคุยกับเธอท่านก็บอกว่าคนที่มาคุยนะั่นคือพี่สาวไอ้คนน้องสาวเวลานี้ไปอยู่ชั้นนิมานาดีพาเธอจะไว้ชังนนานา ก็เป็นนั้นว่าการถวายสฆทานเนี่ยมีอนิสงส์มากเป็นพิเศษถ้าญาติโยมติดใจในสฆทานก็สามารถจะกันนรกได้ในครั้งหนึ่งก็เอาอย่างนี้ดีกว่าเอาให้มันแน่นอนคือตั้งใจยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าด้วยความจริงใจในหมาวาวันนึกถึงพระพุทธเจ้าไว้เป็นอารมณ์คําว่าเป็นอารมณ์เนี่ยก็ไม่ได้หมายความว่าต้องทั้งวัน กินข้าว,ไม,ไ,าวไม่นึกถึงก็ได้ทาวจระปัสสาวะไม่นึกถึงก็ได้จะนึกถึงก็ได้ตามใจชอบแต่ว่าตื่นมาไม่ใหม่เล็กก่อนหลับตั้งใจนอบน้อมคือน้ําบัญการไหว้นึกถึงพระพุทธเจ้าหรือตั้งตั้งใจไหว้แทนด้วยด้วยความเคารพหรือว่าถ้าจเจริญกรรมาฐานให้จเจริญพุทธานุสติกรรมาฐานนึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์อย่างที่เราฝึกมโนยิที่นี่ก็เป็นพุทธานุสติ ก่อนที่จะทำอะไรทั้งหมดครูต้องแนะนําให้นึกถึงพระพุทธเจ้าหรือพุทธรูปองค์ใดองค์หนึ่งอันนี้เป็นพุทธานุสติแต่ว่าใช้กําลังเป็นอภิญยาการที่นึกถึงพระพุทธเจ้าเป็นอารมณ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งของคนที่ไม่เคารพพระพุทธเจ้าเลยยังกัอยังกับพราหม์อจินตกาปรปปะกบพราม์ ขาแต่กูน,นี้เขาเป็นาจายของพรา์เขาไม่ครบพุทธศาสนาเพราะาเล่าเยอะๆมือก็ไม่ไวบายก็ไม่เคยใสเท่ก็ไม่เคยฟังต่อมาลูกชายเขาป่วยไข้ไม่สมบายในเมื่อมันไม่หายมีทุกขเวทนามากยังมีความรู้สึกว่าความเป็นมหาเศรษฐีทรัพย์สินของพ่อไม่มีความหมาย พ่อแม่ไม่มีความหมายหมอไม่มีความหมายเพราะไม่ได้ช่วยเราหายจากโรคโรคหนักเข้าต่อมาเขาก็นึกถึงพระพุทธเจ้าคิดว่าเขาลือกันว่าพระสมณะโคดมในใจดีช่วยเรื่องทุกข์ของคนได้ยังนึกในใจว่าขอพระสมณะโคดมไม่ช่วยให้หายโรคขณาที่นึกอยู่อย่างนั้นนั่นเองก็บังเอิญเขาตายในเวลานั้น เมื่อตายจากความเป็นคนก็ไปเกิดเป็นเทวด,ดาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงสเิวโลกมีนางฟ้าหนึ่งพันเป็นบริวารมีทองคำมีวิวานทองคำเป็นที่อยู่ถ้ามีต่างหูเกลี้ยงไม่มีเครื่องประดับจังนะยังมีนามว่ามัจตกุณฑลีเทพบุตรแปรวลว่าเทวเทพบุตรผู้มีต่างหูเกลี้ยงต่อมาพ่อกับลูกพบกันเขาเล่ารัดรัดบเวเวลาจำกัด ลูกก็แนะนําพ่อบอกให้ทําบุญในศาสนาพระสมณะโคดมเธอได้เป็นเทวดาแล้วพ่อก็มีความมั่นใจไปถึงอย่างนั้นยังไปเฝ้าองค์สมเด็จพระจอมไตรไปถึงก็ถามว่าพระสมณะโคดมคนที่นึกถึงชื่อท่านอย่างเดียวไม่เคยยกมือไหว้ไม่เคยไม่เคยยกมือไหว้แล้วก็ไม่เคยใส่บาทไม่เคยฟังเทศ ตายแล้วเป็นไปไปเกิดบปะสะวรรค์มีไหมพระพุทธเจ้าก,ก็แปลว่าฟรงมณนะดูก่อนฟรรมัมคนที่ไม่เคยไหว้ยกมือไหว้แต่ถาคตไม่เคยใส่บาตรไม่เคยฟังเทศนึกถึงชื่ออย่างเดียวตายแล้วไปเกิดเปะะ็นสวรรค์ไม่ใช่นับร้อยนับพันนับเป็นโกด,โกดแต่ก็ถามว่าเมื่อเช้านี้เธอพบแล้วใช่ไหมฟังว่ายอมรับว่าพบแล้ว หลังจากนั้นองค์สมเด็จพระบาทีิแก้วจินด้เรียกมัตตกุลาธีเทพุทธให้มาพร้อมวิมานในเมื่อวิมานก็เทวดาล,ลอยมาเทวดาก็มาด้วยคนก็แตกตื่นตกใจกันดีใจมากไม่เคยเห็นเทวดาไม่เคยวิมานพอวิมานลอยเข้ามาใกล้มัตตกุลาีเทพุตรจึงลงจากวิมานมาเฝ้าองค์สมเด็จไปจอมไตากราบที่เท้า หลังจากนั้นพระเจ้าก,ก็ทรงเทศพอเทศจบเธอได้เป็นประโสดาบันตรงความว่าถ้าญาติโยมพุทธบริษัททุกคนไม่ต้องการให้ลงนรกในชาตินี้แต่ชาติหน้าไม่สราบเพื่อนกันนะเอากัจในชาตินี้ไว้ก่อนให้ตั้งใจนึกถึงพระพุทธเจ้าไปอนุสติคือตามนึกถึงไว้ด้วยความเคารพอย่างนี้เวลาใกล้จะตาย กำลังใจที่นึกถึงพระพุทธเจ้าจะรวบรวมไปสมาธิจะเห็นภาพพระพุทธรูปพระพุทธเจ้าอย่างนี้ทุกท่านจะไม่ลงนรกต่อน,นี้ไปก็ขอแนะนําการปฏิบัติเพื่อกมฐานการปฏิบัติเพื่อกมฐานหมวดที่ปฏิบัติกนนีเป็นหมวดที่สามกรรมฐานจริงๆในะพระศาสนาหลักใหญ่มีสี่สิบมีสี่สิบกอง แล้วก็ถ้าจัดเป็นหมวดก็ได้สหมวดคือหมวดที่หนึ่งเรียกว่าสุขวิปัสสโกหมวดนี้ปฏิบัติกันทั่วไปหมวดนี้ไม่มีความเป็นทิพย์หูเป็นทิพย์ก็ไม่มีตาเป็นทิพย์ก็มีไม่เห็นผีไม่เที่ยวดาไม่เห็นนกสวรรค์แต่ว่ามีฌานได้เป็นพระเดียเจ้าได้จะไม่มีความเป็นทิพย์หมวดที่สองเรียกว่าเตวิโชหรือวิชาสาม หมวดนี้ฝึกอันดับแรกต้องได้ทิพย์ุยายนก่อนคือเห็นเทวดาได้เห็นนรกได้เห็นสวรรค์ได้เห็นพรหมได้เห็นสิ่งในนี้รับได้แล้วต่อไปก็ต้องฝึกปุปเพนิวาสามุญยานคือระลึกชาติได้โดยไม่จำกัดถ้าต่ตอน,นั้นเป็นไปเป็นพระอรเดียเจ้าเรียกว่าวิชาสามหมวดที่สามเรียกว่าชะละพิงโยคยือวิญญาหก หมวดนี้มีความเป็นทิพย์ด้วยสามารถไปสู่สถานที่นั้นๆด้วยอย่างที่จะฝึกกันวันนี้เราอันดับแรกครูก็จะนาแนะนําให้ไปพระจุฬามณีเจดียสถานที่อยู่ที่สวรรค์ชั้นดาวดึง <c oughs> หลังจากนั้นบรรดาญาโยมพระสตฆ์ถ้ามีกาลังใจเข้มแข็งก็จะพาไป,ไป,ไ,ปไปแดนนิพพานที่เขาเรียกว่านิพพานศูนย์บ้างไม่ศูนย์บ้างวันนี้ท่านไม่ก็จะหมดสงสัยถ้าปฏิบัติได้นะ และหมมดที่สี่ที่ริสมิทายานมีความฉลาดมากขอแนะนำหมวดที่สามวดที่สที่บรรดาญ,ญาโยมพุทธบริษัทกำลังจะปฏิบัติกันอยู่นี้เรียกว่าสละพิญโยคือเปรยพิญญาอันดับแรกบรรดาท่านพุทธบริษัททุกคนจะต้องได้ทิุยานก่อนทีนี้การปฏิบัติ ส่วนใหญ่ข้ามรนดาท่านพุทธบริษัทบอกว่าปฏิบัติอยู่ที่วัดเนี่ยมันดีพอกลับไปถึงบ้านปรายกลสลายตัวบ้างเฝือไปบ้างอะไรบ้างเป็นต้นทั้งนี้ก็ขอให้ทราบผลการปฏิบัติาการปฏิบัติจะทรงตัวได้จริงก็คือหนึ่งทุกคนต้องมีศีลบริสุทธิ์ศีลเนี่ยสำคัญมากถ้าศีลไม่ทรงตัวสมาธิก็สลายตัว จะเป็นสินห้าก็ได้เป็นสินแปก็ได้เป็นกรรมสิทิก็ได้อะไรก็ได้ตามใจชอบต้องทรงสินให้บริสุทธิ์เมื่อสินบริสุทธิ์แล้วกําลังจิตสะอาดสมาธิก็เกิดสินก็สมาธินี่คู่กันมันโยงกันหมดเมื่อสมาธิเกิดแล้ววิปัสสนาญาณก็เกิดจรลงความว่าสินสมาธิปัญญาต้งคคู่กันไป ีวันนี้บรรดาธรรุตบริษัทหลายอันดับแรกวิธีปฏิบัติให้รู้ลมให้ใจเข้าออกคือว่าเวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ว่าให้ใจเข้าเวลาให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออกให้ใจเข้ายาวหรือสัน้นให้ใจออกยาวหรือสั้นก็รู้ แต่ว่าเวลารู้นี่ขอบรรดาญาโยมทุกคนจงอย่าบังคับร่างกายบางทีร่างกายให้ใจเบาเรามีความรู้สึกน้อยเคยบังคับให้ร่างกายให้ใจหนัก,นกอันนี้ไม่ถูกต้องจิตจะหุง่งซ่านร่างกายจะให้ใจเบาจะให้ใจหนักเป็นเรื่องของร่างกายแต่ว่าเอาจิตใจเข้าไปรับทราบว่าเวลานี้ให้ใจเข้าวเวลานี้ให้ใจออก อย่างนี้ถือว่าจิตมีสมาธิในอนาปานุสติกรรมฐานต่อไปอันดับที่สองเมื่อทรงกำลังใจได้พอสมควรก็ภาวนาตามคือเวลาให้ใจเข้านึกตามวน,นะมะให้ใจออกนึกตามาพรนะทะนมะพระทะนี่เป็นธาตุสี่ในกรรมฐาน40่เป็นกรรมฐานของพระพุทธเจ้ามันยังมีใครสร้างขึ้น ก็ถือว่าถ้าเราปฏิบัติตามที่พระเจ้าสอนทุกอย่างก็เป็นพุทธานุสติคือเป็นเ,เรียกว่าเป,เ,ปเป็นเป็นการปฏิบัติตามตอนนี้เวลาให้ใจเข้านึกวัน,นะมะใ,ใจออกเนภาทพระทะลอยจำใจตายใจ,จสบายเวลาฝึกจริงๆครูใจะใภาวนาประมาณสิบนาที ขณะที่ญาโยมภาวนาอยู่นี้จงอย่าอยากรู้อยากเห็นอะไรเป็นขาดถ้าอยากรู้อยากเห็นก็เวลานั้นจิตจะพุ่งสัน้นเพราะความเป็นทิพย์ยังไม่เกิดตอนนี้เวลานี้คือมีความต้องการให้จิตทรงตัวหลังจากครูให้ภาวนาประมาณสิบนาทีแล้วต่อไปครูก็ค่อยจะเข้าไปแนะนำ ครูก็คือคนที่ไปนั่งข้างหน้าและนั่งกลางวงถ้าเป็นวง,นนง,ง,วงนที่มีคนเขาไปนั่งกลางวงขณะที่มีคนเขาไปนั่งกลางวงตอนนั้นขอทุกคนโปรดทราบว่าเขาจะไปแนะนําตอนนั้นขอญาติโยมทั้งหมดเลิกภาวนาไม่ภาวนาเลยและลมหายใจเขาออกก็ไม่สนใจปล่อยตามสบาย แต่ว่าเอาจิตใจเอาหูไปตั้งใจฟังคําแนะน,นําของผู้แนะนําผู้แนะนําเขาจะแนะนําในการตัดกิเลสเวลานั้นถึงแม้เราจะตัดกิเลสไม่ได้แต่จิตใจเอาหูตั้งใจฟังใจตั้ง,ต,งตั้งใจสำเนียกกระแสธรรมะขณะนั้นจิตของท่านยังว่างจากกิเลสเมื่อจิตว่างจากกิเลสความสะอาดก็จะมีขึ้นตอนนี้ ในการฝึกอย่างนี้จะต้องได้ทิพย์คุยันก่อนคําว่าทิพย์อีคุยันเขาบรรดาญาโยมบริษัทโปรดารอาจารยงอยากเข้าใจว่ามีลูกตาเป็นทิพย์อันนี้ไม่ใช่ถ้าจะมีลูกตาเป็นทิพย์ต้องมีร่างกายเป็นทิพย์อย่างเทวดานางฟ้าอย่างพรหมนีถ้ามีร่างกายเป็นทิพย์ตาท่านก็เป็นทิพย์พวกเรามีร่างกายเป็นเนื้อตาเป็นเนื้อเป็นทิพย์ไม่ได้ เมื่อตาเป็นทิพย์เปไ็ได้ก็ต้องาใช้อาศัยใจเป็นทิพย์ที่เรียกว่าทิพย์ญญานคําว่าทิพยญญานแปลว่ามีความรู้สึกทางใจคล้ายตาทิพย์อันนี้ต้องจําให้ดีนะเวลาปฏิบัติถ้าเฟือแล้วก็จะไม่ได้ผลคําว่าทิพยานแปลว่ามีความรู้สึกทางใจคล้ายตาทิพย์ถือความรู้สึกเป็นสำคัญ ความรู้สึกทางใจขุงญาติยมพุทธบริษัทที่ปฏิบัติกันมาก็ไม่ได้ย่อมได้ไม่สม,ม่ำเสมอกันบางคนจิตสะอาดน้อยความเป็นทิพย์ก็เกิดน้อยจะมีแต่ความรู้สึกทางใจอย่างเดียวจิตไม่เห็นภาพถ้าท่านที่จิตสะอาดปานกลางมีความรู้สึกแล้วจิตเห็นภาพแต่ไม่ชัดเจนนะัก ท่านที่จิตสะอาดถึงที่สุดเมื่อมีความรู้สึกแล้วจิตเห็นภาพชัดเนจนแจ่มใสามากก็ในที่สุดก็ถือว่าถือความรู้สึกเป็นสําคัญถ้าความรู้สึกเกิดขึ้นอันดับแรกระครั้งแรกให้เชื่อทันทีว่านี่ถูกต้องแล้วมันจะไม่ผิดถ้าหากว่าครูก็เห็นว่าความเป็นทิพย์โคงจิตมีพอสมควรในกลุ่มนั้นจะมีใครสักคนสมองควรตาม เขาก็จะหยุดแนะนําหลังจากนั่นครูเขาจะถามถึงความรู้สึกถามว่าเวลานี้มีความรู้สึกว่ามีผู้ใดมีอยู่ข้างหน้าบ้างคำถามของเขานี่ให้ทราบว่าเขาไม่ได้ถามถึงตัวเขาเขาถามถึงเทวดาเรือนนางฟ้าหรือพรมที่รพระอริเจ้าที่ท่านสงเคราะห์ท่านมามากถ้ามีความรู้สึกว่ามีให้ตอบทันทีว่ามีอย่ายั่งตัว ไม่ต้องกลัวผิดท้ที่ว่าเรากำลังเรียนไม่ช่มาสอบกันถ้าเราถามว่าท่านที่อยู่ข้างหน้าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายแต่นี้ความรู้สึกคนในวงอาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ไม่จําเป็นต้องตามกันถ้าเหมือนกันก็ตอบเหมือนกันถ้าไม่เหมือนกันก็ตอบตามความรู้สึกของตัวเองถ้ามีความรู้สึกว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายตอบตามความรู้สึกนั้นเขาถามว่าแต่งตัวสีอะไรเราก็ตอบตามความรู้สึก ถ้าครูถามนั้งสามระดับนี้ตอบถูกครูก็มีความมั่นใจว่ามีสภาพแจ่มใสพอหลังจากนั้นครูก็อาจจะให้ซักซ้อมให้แนะนําในการตากกักเกลสดอีกครั้งหนึ่งเพื่อจิตสะอาดมากขึ้นต่อจากนั้นไปครูก็จะนำแนะนําให้ไปพระจุฬามุณีเจดียสถานซึ่งตั้งอยู่ที่บนสวรรค์ชั้นดาวดึงเป็นที่นัมสกายของเทวดาระพทั้งหมด จากตรงนั้นจะเห็นพระพุทธเจ้าพระรหันเทวดากับพริเห็นความสวยสดงามของสวรรค์ชั้นดาวดึง <c oughs> แล้วก็หลังจากนั้นเขาจะพาปฏิภาณน,นี้สาหรับคนใหม่นะสำหรับญาติโยมและเด็กๆที่ได้แล้วแต่วันนี้่วะวันก่อนตั้งเดีนี้ไปตั้งใจกําลังใจตามนี้ ให้มีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าความเกิดในมนุษย์โลกมันเต็มไปด้วยความทุกข์ความหิวก็ทุกความกระหายก็ทุกขความป่วยไข้ไม่สมบายก็ทุกข์ความปรารถนาไม่สมหวังก็ทุกข์ความตายก็ทุกในเมื่อมนุษย์โลกมันทุกอย่างนี้แล้วก็เราไม่ต้องการกลับมาเกิดมนุษย์โลกต่อไปนี่เราก็มองไปดูสวรรค์กับพรมโลก สวั็ดีพรหมโลกมีแต่ความสุขอย่างเดียวไม่มีทุกข์แต่รูหว่าสว์กับพรหมโลกนี่ก็มีความสุขไม่นานถ้าหมดบุญวาสนาบารมีก็ต้องกลับมาเกิดใหม่มีทุกข์ต่อไปดินแดนที่จะมีความสุขจริงก็คือนิพพานสวร,รคก็ดีพรหมโลกก็ดีที่พายก็ดีเราก็พบมาแล้วหายสงสัยแล้ว ตอนนั้นไปก็ตัดสินใจว่าถ้าเราตายเมื่อไรเข้าไปนิพพานเมื่อนั้นหลังจากนั้นก็รวบรวมกําลังใจภาวนาหายใจเข้านึกวา่าณมะจะออกจากพระทะและตั้งใจจับพระรูปโฉงพระองค์งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าชัดเจนแจ่มใสต่างกาลังอย่าลืมว่าการปฏิบัติแบบนี้เป็นพุทธานุตติกรรมฐานแต่ใช้กําลังของมโนโยิทธิกําลังของอภิญญามีพระพุทธเจ้านํา ถ้าเจ้าแล้วก็จิตใจไปตั้งไว้ที่นิพพานต่อน,นั้นไปถ้าครัอาจารย์เข้าไปสอบซ้อมไปแนะนำไปฝึกซ้อมจะมีการคล่องตัวและมีสภาพแจ่มใสมากขอความสุขสวัสดีพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีแด่บรรดาจนพุทธศาสนิกชนและลูกหลานที่รักสวัสดี